สัพยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันตุชยมังคะเล
เดินเร็วนะขอเดินเร็วหน่อย
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดแล้ว
ไม่ต้อง
เปิดแล้วไม่ต้องเปิด
ถ่ายวิดีโอ
ไม่ต้องเปิดวิดีโอเดี๋ยวผมสองกล้อง
ขอสองกล้อง
เดี๋ยวมือมันสั่น เดี๋ยวพรมกลับมาเดี๋ยวพรมกลับมา เดี๋ยวรอดักตรงนี้ฮะ เดินไปเรื่อยเดินปกติเนี่ย
เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลชยันโตโพธิยามุเลสัพยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลชยันโตโพธิยามุเลสัพยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลชยันโตโพธิยามุเลสัพยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลสัพเพพุทธา วลาปตาปเตกันทยังพลังอาลหันตานาเตชะสาชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนัตวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปลาชิตพลังเกสีเสปทวิโบคะเลปิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปะโมจติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาสังสุติตังสุขโน สุมโตจวิธัมปปินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเน สัพเพพุทธาปรปตาปเตกันชยังพลัง อาลหันตานาเตชะสาชยันโตโพธิยามุเลสัตยานังนาติวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล
เดี๋ยวหลวงพ่อถ่าย
ชยันโตโพธิยามุเลสัตยานังนาติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล
เดี๋ยวเอาขันใส่ทั้งหมด
น้ำมนต์ต้อง
สัพเพพุทธาป
นี่เดี๋ยวให้
เก็บไปเลยได้เก็บเลยถ่ายเลยถ่
ลาปตาปเตกันชยังพลั
ไม่เอาขันกลับอย่างเดียว
ายเก็บไปเลย
งอาหลังตา
ถ่ายทั้ง
เก็บน้ำมนต์มีน้ำมนต์โอ้ย ทำกันดี
เอาขันมา
ถ่ายเลยถ่าย
ถ่ายน้ำมนต์เลย
ถ่ายน้ำมนต์ไป
แป๊บเลย
เดี๋ยว
ว่าน้ำมนต์ตรงนี้ก็จะถ่ายรูปที่ระลึกอยู่เก็บไปที่ระลึกนะ
โอ้ได้ได้ได้
ต้องเก็บทุกช็อต
บนรถ แล้วมีที่นั่งพ่อไหม รถเอาที่นั่งมาที่นั่ง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวถ่ายรูปแป๊บเดียว